นี้จะมา พูดอะไรยัง วันนี้จะมา แวะหาน้องสีขาวชุดสีขาวสามตัวว่าเป็นยังไงบ้าง อ่าเรามาดูกันครับ เขาบอกว่า อยู่ที่ มีคนจัดให้ ที่ดีอยู่นะ ไปดูละ เออว่า เนี่ยนั่นนั่น
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาต้อนรับแล้ว
กระติกกระตอกแล้ว
อ่ะเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา เออเออเออยังไม่มีใครมาเอาหนูเหรอ เออยังไม่มีเอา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 รู้แล้วป่ะ เดี๋ยวหนูอยู่ยังไงอ่ะความเป็นอยู่เป็นยังไงบ้าง เขาจัดที่อยู่ที่นอนให้เหรอเอาเอาไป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  เออเอามาเลยมาเลยมาเลยนี่หนูมากินมากิน มากินเลย
มารับคอไก่ทอดแล้ว
กินได้ไหม เอาคอไหมคอ อืมอืม เอาคนละชิ้น อืม
น้องๆชอบกินคอไก่ทอดนะครับเพิ่งไปซื้อมาที่ตลาดเมื่อกี้นี้ยังร้อนๆอยู่เลยนะครับ
อืม ร้อนร้อน มันกระดูกมันแข็ง
นี่แย่งกันแล้ว
<laughs> อืม อืม อันนี้ไม่ให้กินเรื่องกระดูก อ่ะนี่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  เดี๋ยวแบ่งเป็นชิ้นให้ ยังอยู่ครบนะครับใครสนใจก็ยังติดต่อได้ ติดต่อได้ เป็นหลังเลย อืมก็อยู่ดีอยู่ แต่ว่าอยากจะอยู่บ้านเนาะ ไม่อยากจะอยู่จ้ะ <laughs> อยากจะอยู่บ้านบอกว่าอยากจะอยู่บ้านไม่อยากจะอยู่อย่างนี้บอก ใครใจดีก็มารับหนูไปด้วย หนูอยากมีบ้าน
อืมทำการขอบคุณเลย
อืม อันนี้กระดูกแข็งไม่ให้กิน
เข้ากล้องเลย
อ่ากินได้นะกระดูกอืม อืม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคอแข็งมันออกกัน อ่ะ แข็งกระดูกแข็งไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเอานุ่มๆให้นุ่มๆให้ อืมนี่นี่นี่ อันนี้นุ่มได้ อืม อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
กินเก่งทุกโดเลย
ตรงนี้มันแข็ง อืมกินเก่ง
น่ารักทุกโดด้วย
ไหวไหม อืม นี่นี่นี่ ส่วนเนื้อส่วนเนื้อฉีกไว้ให้ พอละ
กลับวันนะน้องๆ
อืมกลับก่อนนะ อืม ยังไม่มีใครมา ได้บ้านเลยเนาะอืมโอเคไป